มาลาช็อต ขอเก็บสองก่อนละกัน โอ้ มื้อใดสิตายเนี่ย รออัลติก่อนนะ 8 วิ เอ้า ซอย บ่มีอัลติอะ บ่ไหวว่ะ อ้าว ได้เสย มาบัดเนี่ย มาด้า มา นี่ ทุบไปดิ สวัสดีครับ อยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นทาร่าออฟเลนครับ อัพสองนำนะครับ เคลียร์เวฟ ตั้งค่ากับแบบนี้เลยนะครับ รูนกับไอเทมกับพลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ครับ ยืนเลนชนกับแพนด้านะ เฮาบ่สู้มันดอก คันของเฮาบ่นำ แต่ก็พอวัดกันได้นะ นี่ เอ็กซิคิวไปดิ มาเป็นคิวเลน น่าจะเอาเฮายากอยู่ ชิ้นแรกเป็นกอไฟนะครับ กลับก่อนละครับเวฟ เอ้ย ใส่กันเลยบน มาลาช็อต ขอเก็บสองก่อนละกัน ดับเบิลคิวไปดิ กลับก่อนครับ เลนล่างเฮาเบิด เฮ้ย เคลียร์เวฟง่ายแท้ อิหยัง บ่ฟิกแต่แรก เรียบร้อยไปดิ เออ รับเนี่ย วิล่า สวย โอ้ย สิได้กลับอีกแล้วเหรอ เพิ่งมาเอง รออัลติดีกว่าเฮารอบนี้ บ่กลับละ กดอัลติตีป้อมก่อน โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว
An enemy has been defeated.
ของนำเดี๋ยวเฮาบ่ลงดอกดา ตัดเวฟหลังป้อมละกัน ไหวบ่ล่ะเพื่อน กันเวทก่อนนะครับ ชิ้นที่สอง ขึ้นมาจักครึ่งท่อนเอา เหมือนบนจะมีประเด็น
โจมตี
เฮ้ย เฮ้ย ตึง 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 ว่าโดนเปิดด้วย ยืนรอยกเลย เอ้ย บ่ได้ดอกนะ
Enemy has been defeated.
ยากอยู่ เอามัน ตีธรรมดา ว้าย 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 ว่าย้านบ่ เวลส่ำกันบ่แฮงเลย เฮ้ย สวย แอบยิงบ่เนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ต้องได้นะบนเนี่ย ดึง ถืกทุบสองไอ้เหี้ย อ้าว สวยว่ะ กดแข็ง เอาแทงก่อนละกัน มายืนทั้งวันนะบอกเลย นี่อะ มา นี่
Enemy has been defeated. Enemy onslaught.
มอบ ชัตดาวน์ หมอนี่รวยจัด
Team has destroyed a tower.
เสื้อเขียวก่อนละกัน ไกอานั่นเองนะครับ มาดิ มาเลย เอิ้นหมู่มาซอยตี้ โอ้โห โดนชัตดาวน์เลย มาเคลียร์เวฟยังอยู่คนเดียว เอาดิ คันแข้วว่าเปิดอัลติตีเลยละกัน โอ้ย มื้อนี้สิตายเด้ มา บ่มีเวียกก็ตีกันเลยมาเฮา เรียบร้อยไปดิ เอาบนต่อเลยเฮา สกิลสองดิ สวย ตีป้อมด้วยเพื่อน เอ้ย ไม่ใช่ว่าหมอเนี่ย ต่อสอง ยื้อ เจ็บ เจ็บ กลางต่อละกัน อู้ย คลิปเบิดพอดี เจ็บแบบเจ็บ รออยู่นี่ละกัน โอ้ย มีล่าบ่ไปได้เลยเนี่ย เอ้ย มันบ่ตายด้วย เออ มาดิ เอลสุ โอ้ย มื้อใดสิตายเนี่ย รออันติก่อนนะ 8 วิ เอ้า ซอย บ่มีอันติอะ บ่ไหวว่ะ อ้าว ได้เสย มาบัดเนี่ย มาด้า มา นี่ ทุบไปดิ เก็บสามเลยหรือเปล่าเนี่ย บ่ทันเนี่ย กลางต่อเลยเฮา
ทำล็อกเฮือนนะ
ขอซะบูนี่
ทำล็อกเฮือนนะแม่
โอ้โห เอลสู เจอกัน เจอกัน เอลสู เจอกัน ล่วงเวลาเอาบ่ ตายยากแท้หมอนี่ นะ ตีเบิดมื้อแล้วมะ เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ เบิดมื้อแล้วมื้อนี้อะ นี่ ตายไปดิ เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ อ๋อ คันนี้ก็น่าไล่ตีเลย มาเลยต่อสอง ต่อสอง ต่อสอง โนสโคป ตุ้ม หัวแตก อ้าว มันไป มันเข้ามา นี่ ไปค้อนนี่แบบเจ็บเด้อ เกมนำดอกนะ ยืนทั้งวันนะครับ อู้ย ป้อมก็ยิงแต่เฮาอะ อิหยังล่ะ มาดิ เออ ฟิกเกอร์หนีเลยเลย ได้สองทางครับ บ่เป็นหยังนะ ไฟเนี่ย ค่อยขึ้นล่างใหม่ก็ได้ อุ้ย มายืนซุ่มหยังอยู่นี่ อิหยังเพน มา ไผก็ได้ ไปใส่คิวเลน มอบ โอ้ ขาบอลเลยเลย เอามัน สวย ออกอันนี้ดีกว่า ลดคูลดาวน์อีก โอ้ แบบมันเลยครับ ทาร่าออฟเลน เกมนำเนี่ย สุดยอด MVP ด้วย ประมาณนี้นะครับ ยืนเลนแข็งๆ นะ เหรียญทองด้วย เฮ็ดดาเมจหลายสุดครับ ซอยหลายสุดด้วย เงินก็หลายสุด ออกของกับแบบนี้เลยนะครับ รับดาเมจไป 37 นะ จ่ายดาเมจไป 33 ไปแล้วครับ อยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปแล้ว เจอกันครับ เจอกัน